สวัสดีลากาทักทายพี่น้องครับยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอุบลดั้มซิ่งทั้งด้านยูทูบและก็ทางเพจครับกลับพบใจหนุ่มต้นก้นบอกคนจ่ากับพี่น้องก็อยากรายงานตัวกับพี่กับน้องนะครับ มาอยู่กับเจ้ากาโตะครับ หรือว่าเจ้ากาโตะครับพี่น้อง <laughs> เอช ดี แปดสองศูนย์ R ห้า ครับ ตามที่กระผมเคยพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ คันนี้ก็ทำการตักดินนะฮะ มาเบิ่งการตักดินใส่สิบล้อสิบล้อก็เยอะ พี่มาอีกครับ อันนี้เป็นข้อเกษตรนะครับอันนี้เป็นข้อเกษตรในการแล่น ก็วิ่งดินได้เหมือนกันนะครับวิ่งดินได้เหมือนกัน กาโต้นี่ก็เป็นอีก หนึ่งยี่ห้อนะครับหนึ่งคันที่ ทำงานได้ไม่แพ้ใครนะครับเป็นรุ่นเก่าๆที่ หลายๆคนที่เคยใส่นะครับบ่ว่าสิเป็นรถเคนบ่ว่าสิเป็นรถแมคโครนะครับ ก็ ใช้ดีนะ ใช้ดีนะครับเอกลักษณ์ของเขาก็ปั๊มอยู่คนละข้างกับ ยี่ห้ออื่นนะครับ ปั๊มอยู่ฝั่งทางซ้ายครับฝั่งทางคนขับ ปั๊มอยู่ฝั่งทางพุ่นหมอน้ำอยู่ฝั่งทางพี่นะครับ <laughs> อยู่กันละฝั่งครับพี่น้องเอ้า ก็ตักใส่ ก็ดูว่าความเร็วนะครับต้องดูความเร็ว กับเจ้ากาโต้ เอช ดี แปดสองศูนย์ R ห้า คันนี้นะครับ ก็ทำงานมาแล้วก็หลายพันชั่วโมงเหมือนกัน สามพัน สี่พัน นะครับ กับคันนี้มี roller อยู่เจ็ดลูกนะครับ roller รองรับการกระดกอยู่เจ็ดลูกแล้วก็ มี carrier อยู่สองลูกครับพี่น้อง หนองช้างใหญ่ครับเริ่มทำงานนะครับหลังจากฝนตกไปหลายมือครับพี่น้องหลังจากฝนตกหลังจากทีมงานรถแมคโครได้ย้ายออกนะครับ กระผมกับบ่ได้มาทำการ ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับเมื่อนี้ก็ มีโอกาสได้เดินทางมานะครับมีโอกาสเดินทางมาก็มาถ่ายคลิปให้พี่น้องได้ดูนะครับ กับประเดิมคันแรกเลยเจ้ากาโต้นะครับของวันนี้ที่เดินทางมานะครับก็ใส่อยู่ประมาณสักเจ็ดแปดตักนะครับ แต่ก็บ่เต็มมาเลย <laughs> โอ้ไป ไปแล้วครับ สบายสบายครับ ตอนนี้ก็ฝาท้ายไม่มีนะถอดฝาท้ายออกหมดทุกคันเลย เพราะว่า อ๋อถอยถอยถอยครับ มันเทยากครับ จำเป็นต้องถอดฝาท้าย จำเป็นต้องถอดฝาท้าย ก็ดูเดี๋ยวใส่กี่ตัก เละๆหน่อยนะครับ ไปแล้วหนึ่ง <laughs> ไปแล้วหนึ่งครับ ใช่คนเดิมที่เคยตักไหม สอง <laughs> คันนี้อาจจะเป็น คอกเกษตรนะครับแต่ว่าช่วงนี้งานก็หายากๆหน่อยก็เอา เอาหมดนะครับงานดินก็เอา สำหรับกาโต้ก็ไม่ต้องบอกนะครับว่าสัญชาติอะไรนะครับธงชาติญี่ปุ่นเต็มแขนเลยครับพี่น้อง <laughs> ให้ได้เบิ่งเลย ให้ได้ดูนะครับ ก็ถือว่าเป็นรถที่ มาตรฐานนะครับหลายๆปีหลายๆทศวรรษที่บ่ค่อยเห็นนะครับบ่เห็นเลยล่ะสำหรับรถรุ่นนี้นะครับสำหรับกาโต้นะครับ ไม่เห็น ทำงาน ไม่เห็นออกมาใหม่เออ ทำงานก็มีออกรุ่นเก่าๆนะครับแต่ว่าสำหรับคันใหม่ก็ ยังไม่เห็นกำลังมาเห็นรุ่นนี้นะครับที่ออกมาใหม่ของกาโต้นะครับช่วงนี้ตลาดรถนะครับก็ราคาก็ปรับลดลงมาเยอะแยะมากมายก่ายกองนะครับ <laughs> เป็นผลดีครับพี่น้องเป็นผลดีที่ เถ้าแก่รถไมคโครจะได้ซื้อในราคาที่ถูกลงนะครับตลาดมีการแข่งขันสูงก็ดีขึ้นนะครับแต่ว่าพอรถออกมาเยอะก็จะเอามีการตัดราคากันแน่จังหน่อย <laughs> ต้นเอาครับพี่น้อง ต้นเอาเด้อนะครับ ต้นเอาต้นเอานะครับ ก็ดูคันนี้นะครับไม่ได้เดินไม่ได้ทำอะไรก็ยืนตักครับ แต่ว่าก็เป็นดินเหนียวนะครับสู่ดินเหนียวนี่ ว่าน่าจะมีปัญหาครับสำหรับรุ่นนี้ครับ ไม่น่าจะมีปัญหาสำหรับเจ้ากาโต้นะครับ เอาทีมงานอุบลดับซิ่งเฮากาเดินทางมาเบิ่งกาโต้มาอยู่ทางหนองสังไงครับวันนี้เดินทางมาครับ ทีมงานหลายๆคนสองคนสามคนนะครับบ่ว่าสิเป็นช่องเราสะโกกดัมซิ่งและก็เสียเบียอุบลราชธานีนะครับมาด้วยกันนะครับโอ้ขี้ตมเฮียใส่ <laughs> เอาไปป้าไป สบายอยู่แล้ว สบายสบายครับ โอ้สามหกศูนย์ ไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ดูกาโต้ใกล้ๆครับ กับงานนี่ครับ เป็นสิบล้อสิบล้อ มาวันนี้ก็ ทำงาน ดีเหมือนเดิมสำหรับกาโต้นะครับ หลังจากไม่ได้มาหาหลายวันครับ คนเก่าบอครับ <laughs> โอ้สวัสดีครับไอ้ ใช่ล่ะ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เมื่อเดี๋ยวมาหาเมื่อเดี๋ยวมาหาดน ยังอยู่คือเก่าเห็นงานคือเก่า
แม่นครับ
โอ้เละๆแน่นอนวันนี้เนาะ
หลายกว่าเก่าครับคุณเอาออกฮอด
ฮะ
เอาออกฮอดคุณหมดเลย
เนี่ยเอาออกเบิด
แม่นเพิ่นเอา
สอบว่านั่นคือยังถม ถมไป
เป็นแบบใหม่
เปลี่ยนแบบใหม่อีกเลย <laughs> เออ แจ็คสมองแล้ววันนี้
พันหากว่า
ฮะ
หกแล้ว
พัน
พันหกแล้ว
จะพันก็
พันหกแล้ว
สิพันหก โอ้ พันหก มาตอนนั้นพันเท่าไหร่ปะ
พัน
พันห้าพันสามอ่า
แม่
ประมาณเนาะ ยังใส่ดีคือเก่า
โอ้ยอย่างนั้น
ฮะ
แต่ธรรมดา
ธรรมดาเนาะ
ธรรมดารถใหม่
ธรรมดาเลิศไหม
เรารถลังเข้า
อืม โอ้นี่ก็สูเป็นสูเลย ลุยเป็นลุย ช่วงฝนตกวันในจอดปะ
จอดครับ
จอดที่กันเนาะ
เขาเห็นงานเด็กสองมือ
เออกำลังเห็นงาน แต่ละคนก็จอดอยู่ทั้งบ้านก็จอดด้วยกันดิ
ถ้าไอ้มาเที่ยวนั่นก็เห็นงานจังมือสามสี่มือ
อืม
จอดอย่างเดียว
จอดเลยฝนตก เอาเอา ว่ากันไปเอาเอาเบิ่งรถเพิ่นมาแล้ว สิบล้อมาแล้วนะครับ เดี๋ยวมันขวางทางการเห็นงานเพิ่นนะครับ จอดที่กันครับเพราะว่าฝนตกครับพี่น้องฝนมันตก รถก็จอด เหมือนจะรถแก้วไหวเลยคันนี้ <laughs> รถก็จอด ก็ ธรรมดานะครับฝนตกจอดก็ ทุกทีมงานนะครับทุกทีมงานก็จอดคือกัน ทีมงานผมก็จอดนะครับ เอาดูการตักอีกสักเที่ยวครับ แวะมาเยี่ยมยามถามข่าวครับ กับทีมงานอยู่ทางหนองสังไงเนาะ สองตักเอามองหานี่ลืมนับครับพี่น้อง ลืมนับ <laughs> สองตัก สามตัก ดินก็สิไปเละๆแน่จังหน่อยนะครับ เละๆหน่อย เพราะว่าเปลี่ยนแบบใหม่แต่ก่อนตรงนี้เนี่ยมันเป็น เป็นพื้นแข็งอยู่นะครับแล้วก็เพิ่นก็เอาดินมาเทใส่เอามาเทใส่ไว้บัดนี้ว่าเปลี่ยนแบบว่าซั่นวะ สามตักแล้วบ่ฮะสี่ตัก <laughs> โอ้ยผมก็ได้ครับพี่น้อง หลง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  สี่ตักกันละเอา รับให้นะครับสี่ตักแล้ว สี่ตักแล้วก็ห้าตักต่อไป พอแดดออกมากะ มีความหวังครับ ได้เฮ็ดงานกะได้เบิกเงินได้ใส่ได้ซอยก็ยังดีนะครับ หกตัก เจ็ดตัก เจ็ดตักครับพี่น้อง ไป เขียวเลยครับ อ๋อนี่คือเจ้ากาโต้ครับ เอส ดี แปดสองศูนย์ อาร์ ห้า ครับพาพี่น้องมาเบิ่งความเคลื่อนไหวในการเหตุการณ์เหตุการณ์มื้อนี้นะครับขอบคุณพี่น้องที่เขามาติดตามในช่องอุบลดั้มซิ่งครับฝากพี่น้องกดติดตามให้นำไปเด้อนะครับหลังจากที่ผมห่างหายไปหลายมื้อครับบ่ได้ถ่ายคลิปนะครับให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับมื้อนี้ก็พามาเบิ่งกาโต้ก่อนนะครับเป็นขั้นแรก ขั้นแรกแขกหมันนะครับ <laughs> ฝากพี่น้องกดติดตามนะครับกดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์กดไลค์คลิปให้น้ำแน่นะครับเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับอำลาพาจากพี่น้องคือเก่านะครับโชคดีมีเงินใส่ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บครับพี่น้องครับไปแล้วนะครับสวัสดีครับ